สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวศรัณพร ศรีพงษ์ เลขที่ 22 มัธยมศึกษาปีที่ 6/7 ค่ะ กาพย์เห่เรือ คือบทกวีสำหรับขับร้องในขบวนเรือพระราชพิธี เพื่อความไพเราะและให้กำลังใจฝีพาย ผู้แต่งสำคัญคือ เจ้าฟ้าธรรมทิเบศร หรือเจ้าฟ้ากุ้งค่ะ ปางเสด็จประเวศดาวชลาลัย ทรงรัตนพิมานชัยกิ่งแก้ว พรั่งพร้อมพวกพลไกร เห็นแห่ เรือกระบวนต้นแพ้ว เพลิดพริ้ง พายทอง พระเสด็จชะโดยแดนชนชะ ทรงเรือต้นชะ งามเฉิดฉาย ฮ่าให้ กิ่งแก้วแพรวพรรณราย พายอ่อนหยับ จับงามงอน เฮ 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 นาวาชะ แน่นเป็นขนาดชะ ล้วนรูปสัตว์ชะ แสนยากร ฮ่าให้ เรือริ้วทิวธงสลอน สาครลั่น ครั่นครื้นฟอง เฮ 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 เรือครุฑชะ ยุทธนาคิวชะ ลิ่วลอยมาชะ พาพันพยอง ฮ่าให้ พลพายไกรพายทอง ร้องโฮเฮ โอเฮมา เฮ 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 สรมุขชะมุขสี่ด้านชะเพียงพิมาน ชะผ่านเมฆา ฮ่าให้ ม่านกรองทองรจนา หลังคาแดงแย่งมังกร เฮ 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 สมัทชัยชะไกรกาบแก้วชะแสงแวววับชะจับสาคร ฮ่าให้ เรียบเรียงเคียงคู่จร ดังร่นฟ้า มาแดนดิน เฮ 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 สุวรรณหงส์ชะทรงผู้ห้อยชะงามชดช้อยชะลอยหลังสิน ฮ่าให้ เพียงหงส์ ทรงพรหมินทร์ ลินลาดเลื่อนเตือนตาชม เฮ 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 เรือชัยชะไว้ว่องวิ่งชะ รวดเร็วจริงชะยิ่งอย่างลม ฮ่าให้ เสียงเศร้า เราระดม ห่มท้าเยิน เดินคู่กัน ขอบคุณค่ะ